มึงอยากโดนกูซี่หลากใช่ไหม
สวัสดีครับผมไคมูน วันนี้เรามาอยู่เกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งนะท่านผู้ชมเรากลับมาอีกครั้งแล้วนะ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย แปลกเว้ย
ซี่หลาก
กูเพิ่งเปิดคลิปไอ้เวรนี่เอาเหรอวะเอาเหรอวะ เอาเหรอวะเอาเหรอวะเอาเหรอวะ กูเปิดคลิปมาไม่นานเองนะกูเปิดคลิปมาไม่นานเองนะอย่านะอย่านะซึ่งเราจะมาเล่นเป็น T-Rex ให้ถึง200ปีกันดีกว่านะท่านผู้ชมวันนี้ เกิดมาเราก็ได้แล้วนะศพแรกผ่านไปศพ3ศพ2ค่อยๆผ่านมามึงโดนกูแน่นะท่านผู้ชมเราจะเป็น Jurassic World กันนะท่านผู้ชมการเดินทางของไดโนเสาร์น้อยนะเฮ้ยมึงมาอีกแล้วเหรอเฮ้ยแล้วมึงทำไมมาเกิดตรงนี้วะ เหี้ย เฮ้ย แม่งอย่างฮาเลยมาเกิดตรงนี้อะไรวะเนี่ยท่านผู้ชมแล้วก็กฎเดิมนะท่านผู้ชมเราจะอยู่ให้ถึง200ปีแล้วก็เราจะกินแต่เนื้อมนุษย์เท่านั้นนะเนื้อชั้นสูงนะเราจะไม่กินเนื้อชั้นต่ำเด็ดขาดเลยนะท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาอยู่กัน กับ T-Rex อ่ะวันนี้เราจะมาทำเป็นแนวสารคดีนะตอนนั้นเป็นจอมมารตอนนี้เป็นแนวสารคดีนะ T-Rex ตัวนี้ได้เกิดมาในที่ไหนวะเนี่ยอยากรู้จริงๆเลย <laughs> มันคือที่ไหนวะเมซ่าเมซ่าเมซ่าคือที่ไหนวะ <laughs> เอาเป็นว่ามันคือเมซ่านะ เขาได้เกิดมาในทุ่งเมซ่าและได้ฆ่ามังกรตัวหนึ่งไปเพื่อกินเป็นอาหารนะว่ามันมากัดกูก่อนนะแม่งมันเลือนหน้าก็ตายไปซะนะ <laughs> เอาแหละผมว่าผมจะไม่อยู่กับที่หรอกนะท่านผู้ชมแต่ว่าผมจะออกเดินทางไปเรื่อยๆเดินทางไปในที่ต่างๆนะมันคือการผจญภัยของ T-Rex น้อยคอยรักนะคอยรักใครไม่รู้รักเธอหรือเปล่า <laughs> เราทำการออกเดินทาง เพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าเราเป็น T-Rex ที่คู่ควรกับการเป็นเจ้าแห่ง T-Rex หรือเปล่านะไปเราออกเดินทางไปเรื่อยๆจนเราจะโต เราจะอยู่ให้ได้หวังว่าเราจะไม่ตายนะหวังว่าเราจะไม่ตายหวังว่านะก็แค่หวังว่าแล้วนะเราออกไปจนภัยไปสู่โลกกว้างใบนี้ว่าโลกกว้างใบนี้มันจะอ่อนโยนกับ T-Rex ตัวน้อยๆอย่างเราหรือเปล่านะ มี skill ลบล้างสถานะแล้วก็ซุ่มโจมตี น่าจะมีแค่นี้แล้วมั้ง โตไปอีกขั้นหนึ่งก็น่าจะมีแค่ grab นะน่าจะมี grab นะ T-Rex เนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้ T-Rex ซูเปอร์ไซย่า <laughs> มันเหมือนโปเกมอนในตำนานเลยไอ้นี่ข้างหน้าอาจจะเป็นอันตรายกับเรามากก็ได้นะเพราะว่ามันดูโตมากเลยนะ เราเป็น T-Rex เด็กๆกระโปกกระโปกนะเราอาจจะตายในวันนี้ก็ได้นะ ระวังให้ดี เราจงระวัง โอ้ตอนนี้เราเจอศัตรูตามธรรมชาติเราเจอศัตรูตามธรรมชาติ เราจะตายก็ได้ เราต้องระวังตัวไว้นะตอนนี้คือการเผชิญหน้ากันของไดโนเสาร์ยุคโบราณยุคครีเทเชียสยุคของไคมูนครีเทเชียสยุคไคมูนเชียสนะ เอาหมดนะ เอาสักอย่างสิ ลงมาสิเวนี่เนี่ย มึงลงมาดิมึงลงมาดิมึงลงมาดิ ลงมาดิลงมาดิ มันคือไดโนเสาร์วิโลซีแรปเตอร์ที่พยายามจะขู่เข็น T-Rex ผู้นี้กันเหรอฮะฮะฮะมึงคิดจะขู่ T-Rex ผู้นี้ได้กันเหรอ ไอแต่ไอตัวนั้นน่าจะขู่ได้นะเพราะ damage โอ้เอาเรื่องเลย เฮ้ยแย่ละ อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยโอ้โว้โว้โว้ โว้ ไอ้เหี้ยกูตายเลย เอาแหละ ตอนนี้ก็เป็นแค่ฝันร้ายของเจ้าหนู T-Rex นะตอนนี้เขาก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้งแล้วนะโอ้โหแม่งมาโตต่อหน้ากูแบบนี้อันตรายชิบหายเลยไปท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ต้องไปผจญภัยเป็น T-Rex กันต่อดีกว่านะ T-Rex น้อยตัวนี้ไม่สามารถเข้าใจได้เลยว่าโลกนี้มันโหดร้ายขนาดไหน เขาก็ได้แค่ต้องวิ่งหนี จากความตายอย่าซ่ามากนะประมาณนั้นนะเฮ้ยมันกระโดดได้เลยวะไอตัวหานี่ฮะ T-Rex น้อย ได้วิ่งหนีไปเพราะความกลัวนะเมื่อกี้แม่งยังน่ากลัวเลยถ้ามันโดดใส่กูนะกูตายแล้ว T-Rex น้อยก็ได้ออกผจญภัยต่อ ด้วยหวังว่าแม่งจะไม่มาแดกกูใช่ไหมนะมันจะไม่มาแดกกูใช่ไหม <laughs> มันจะไม่แดกกูใช่ไหม โอ้โหโอ้ my god มันจะแดกกู มันจะแดกกู <laughs> โอ้ T-Rex น้อยโดนไล่ล่าด้วยสัตว์ประหลาดที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน เขาเพิ่งเกิดมาแต่เขาก็โดนไล่ล่าแล้วไอ้เวรเอ้ย มันคือการเดินทางที่แสนจะเจ็บปวด เพราะว่าเขาไม่มีพ่อแม่ นะเขาได้อยู่เพียงลำพัง กับ การมุ่งหน้าไปหาพี่น้องของเขา หวังว่าเราจะมีชีวิตรอดจนถึงโตได้200 ปีกำลังมาถึงนะ T-Rex น้อยตัวนี้จะกลายเป็นเจ้าแห่งไดโนเสาร์ได้หรือเปล่าติดตามดูจนถึง200 ปีกันดีกว่า ขอกำลังใจหน่อยครับขอกำลังใจด้วยกันกดไลค์กด sub คลิปนี้ด้วยนะท่านผู้ชมกดไลค์กด sub แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนดูนะใครแชร์ไปดูนี่หำใหญ่ เฮ้ยพูดไม่ได้นะพูดไม่ได้บางคนเป็นผู้หญิงนะ ใครที่กดไลค์กด sub และกดแชร์คลิปนี้นะ ก็ขอให้โคตรหน้าตาดีเลยนะโคตรแบบโคตรพ่อโคตรแม่สวยงามอะอะไรประมาณนี้ <laughs> สวยงามคืออะไรวะ เอ้ย ทำไม มึงโดนอีกแล้วอะไอตัวนั้นอีกแล้วเหรอไอตัวเด็กนั่นอะ โอ้ my god โอ้โหมันเอาเร่งโตมาเลยพี่น้องของเรานะโอ้ my god อะไรวะเนี่ย ตอนนี้เขาหิวโหยและก็ต้องการเติบโตเป็นอย่างมากเขาเห็นอาหารแต่กลับมีศัตรูทางธรรมชาติอยู่นะมันคือสัตว์นักล่าที่น่ากลัว T-Rex น้อยไม่สามารถตอบโต้หรือต่อสู้ได้เขาก็เลยได้ก้มหัวอย่างเดียวนะ วิงวอนให้สัตว์ตัวนั้นให้อาหารแก่เขา โอ้ขอร้องแหละพี่เอ้ยพี่เอ้ยอย่าวิ่งมาแบบนั้น โอ้ shit stop stop it โอ้ โอ้ stop stop it ไอ้เหี้ยแม่งโคตรน่ากลัวเลยมึงอย่าวิ่งมาแบบนั้นนะโอ้โห โอ้มันมาได้ยังไงอ่ะโอ้มันเกินไปแล้ว ไปดีกว่านะ เขาใช้จังหวะที่ชุลมุนดูชุลมุน วิ่งคาบเนื้อของสิ่งมีชีวิตตัวอื่นมานะน่าจะเป็นเนื้อของผู้เล่นที่มันล่านะไอตัวนั้น เพื่อที่ต้องการจะกินแล้วก็เติบโตไปในอนาคตนะงำๆกินเลย วันนี้เรามาเป็นแนวสารคดีดีกว่า ตอนนี้ค่ำคืนที่หนาวเหน็บได้เข้ามา T-Rex ตัวน้อยก็ต้องหาที่ซุกหัวนอนนะตอนนี้เพราะว่าโลกภายนอกนั้นช่างอันตรายเหลือเกินนะเพราะว่าแบบศัตรูทางธรรมชาติมันเยอะแยะเหลือเกินนะตอนนี้หาที่นอนได้แล้วมันคือถ้ำขนาด พอเหมาะนะพอเหมาะที่จะนอนได้เรามานอนในนี้เพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกายแล้วก็เป็นการแอบศัตรูดีกว่านะพี่น้องของข้าไปนอน โอ้ my god อันนี้มันอะไรวะเนี่ย
จะซี่ดากมึง
โอ้ ข้างนอกนั้นมันตัวอะไรกันมันคือจะเข้ามาแดกกูใช่ไหมมึงจะเข้ามาแดกกูใช่ไหมเนี่ย T-Rex สงสัย T-Rex น้อยสงสัยว่าสิ่งมีชีวิตนี้ เป็นอันตรายหรือไม่ T-Rex น้อยสงสัยนะสงสัย อย่ากินกูนะ หากไม่เป็นอันตรายเขาอาจจะอยู่ร่วมกันได้ เราก็ต้องเรียนรู้เพื่อเติบโตไปข้างหน้านะ เพราะว่าสัตว์ตัวนี้อาจจะกลายเป็นแม่บุญธรรมของเราในอนาคตนะ หวังว่ามันจะไม่กินเรานะพี่น้อง T-Rex ของเราก็ค่อยๆเติบโตไปแล้วกันนะค่ำคืนที่เหน็บหนาวค่อยๆจากไป กำลังมุ่งสู่เช้าวันใหม่ T-Rex น้อยจะถึง200ปีได้อย่างสงบสุขหรือไม่นะ เรามาติดตามดูกันดีกว่า เช้าวันใหม่ได้มาถึงแล้วนะ ตอนนี้เราควรออกไปหากินอะไรข้างนอกดีไหม พอเช้าวันใหม่นี้ได้มาถึงหรือว่า เราควรที่จะแอบอยู่ที่นี่กันต่อ สูดอากาศในเช้าวันใหม่ เจ้า T-Rex น้อยออกมาสูดอากาศในเช้าวันใหม่ดีกว่านะตอนนี้ ในอนาคตที่นี่อาจจะเป็นพื้นที่ของมันในอนาคตนะ ตอนนี้ T-Rex ตัวน้อยหิวโหยหรือเปล่ายังไม่หิวโหยขนาดนั้น แต่ว่าก็มีความกระหายเล็กน้อย กินน้ำไปสักหน่อย ข้างหน้ามีสัตว์อื่นๆอยู่ ไม่เป็นไรเดี๋ยว T-Rex น้อยจะไปกินเนื้อตรงนี้นะกินเนื้อตรงนี้เพื่อเอา buff ก่อนนะ เอา buff คำหนึ่งขอคำหนึ่งนะจ๊ะ กินเอา buff งำๆได้ buff แล้วตอนนี้ มีหลังจากที่มี buff เราไปผจญภัยกันต่อดีกว่า T-Rex น้อยต้องการออกสู่โลกกว้างนะเพื่อจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะหวังว่าเรามาทางเดิมทางนี้จะไม่เจอมันอีกนะ ผจญภัยแบบชิวๆนะขอให้ไม่เจออันตรายนะเพราะว่าตอนนี้เรายังเด็กเกินไปที่จะต่อสู้กับภัยอันตรายนะ ตอนนี้ T-Rex น้อยเดินทางมาถึงทุ่งหญ้าที่เหน็บหนาวนะ ทุ่งหญ้าที่หนาวเหน็บ เหน็บหนาวหนาวเหน็บนะ เราไปรวมตัวกันก่อนดีกว่าว่า T-Rex คนอื่นๆจะมาตรงนี้นะ โอ้ my god หนอนโดนหนอน ตอนนี้ T-Rex ได้รู้ซึ้งแล้วว่าจริงๆแล้วโลกนี้มันโหดร้ายมันมียันปรสิตที่คอยกัดกิน T-Rex นะ T-Rex น้อย โอ้ยเชี่ยเฮ้ยแม่งน่ารำคาญจัดเลยหนอนเวนนี่หนอนเวนหนอนเวนหนอนเวน หนอนตัวน้อยๆนี่อันตรายมากเลยมันคือปรสิตนะ T-Rex ต้องเรียนรู้ในการป้องกัน แล้วก็กูจะฆ่ามึง จะฆ่ามึงแน่เวน ฆ่ามึงแน่กูฆ่ามึงแน่นะเฮ้อเฮ้อเฮ้อ อย่านะอย่านะ ไปเราต้องเรียนรู้ในการป้องกันปรสิตนั่นคือการอยู่ร่วมกันไว้นะ การอยู่รวมกันทำให้ป้องกันปรสิตได้ง่ายขึ้นนะจะได้ช่วยกันกัดถ้ามันเกาะหลังเรานะ โอ้ตอนนี้ T-Rex น้อยได้เติบโตกลายเป็นวัยรุ่น แปลว่าเราเป็นพี่ชายสินะตอนนี้เราได้เติบโตเป็นวัยรุ่นแล้วนะ เป็นวัยรุ่นแบบนี้สุดยอดไปเลย ไป เราต้องไปหาญาติพี่น้องของเราต่อ โอ้สวัสดีนั่นแม่เราหรือเปล่าโอ้พี่น้อง พี่น้องของข้า โอ้ยตอนนี้เรารวมตัวกันได้แล้วมันคือแก๊ง T-Rex น้อยนะตอนนี้ไม่น้อยแล้วฮะสรุปว่าก็คือใหญ่ขึ้นหน่อยนะ ไปเราไปกันดีกว่า โอ้โอ้ my god งูใหญ่ โอ้ตอนนี้เขาโดนลุกลานโดยสัตว์ที่ไม่รู้จักอีกครั้ง มันคืองูขนาดใหญ่ อ๋อที่อาจจะเป็นอันตรายต่อเราในอนาคตคือเราควรกำจัดมันทิ้งก่อนตอนนี้เลยนะหรือเปล่าเฮ้ยควรกำจัดแล้วเนี่ย ควรกำจัดเนี่ยควรกำจัดมึงแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยกูควรกำจัดมึงเนี่ยไอเวนนี่หลบหลังสถานะ มาดิมาดิ เอาเหรอ เอาเหรอวะ เอามันให้ได้เอามันให้ได้ โอ้โหไอ้งูเวนนี่ ติดพิษเยอะเลยนะเนี่ย ติดพิษมหาศาลเลย เราต้องขับไล่มันออกไปจากที่นี่ให้ได้เลย งูเวนเอ้ย ทำไม T-Rex ไม่มีตีหักปีกวะ มาดูกันตอนนี้เราจะมีชีวิตรอดได้ถึงไหนกัน ก็แย่แล้ว หวังว่ามันจะไม่เข้ามาอีกนะขอเติบโตอย่างสงบสุขแล้วก็กินเนื้อไปชิวๆดีกว่านะวันนี้ เพราะเราไม่ใช่จอมมารนะ เราคือผู้มีชีวิตรอดนะ โอ้วันนี้ฝนตกนะโปรยปลายโปรยปลาย ชีวิตแม่งก็ต้องเดินต่อไป โอ้เข้าสู่ฤดูหนาวนะฤดูหนาวนี้ก็หนาวมากทำให้ T-Rex นอนกกกันดีกว่านะเพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกายนะ สบายๆนะวันนี้ วันนี้ไม่ได้ต้องการมาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แต่เราต้องการมีชีวิตรอดนะมันคือ ก่อนที่ T-Rex จะสูญพันธุ์เขาเดินทางมายังไงบ้างนะ <laughs> กูจะสูญพันธุ์หรือเปล่าเนี่ยหวังว่าจะมีชีวิตรอดมากกว่าดีกว่านะฤดูหนาวปีนี้ T-Rex ก็น่าจะผ่านไปได้อย่างสบายๆนะวันนี้ ผมว่าเราต้องไปกินน้ำหน่อยละตอนนี้รู้สึกกระหายน้ำขึ้นมานะ ไปกินน้ำกันตอนนี้มีงูข้างหน้ามีการต่อสู้กันของสัตว์สปีชีส์เดียวกันหรือเปล่านะหรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นงูกับซานะ เดี๋ยวกินน้ำกันก่อน โอ้ ตรงนี้เหล่าฝูง T-Rex ก็ได้เห็นฝูงปูนะ เฮ้ยเขาเพิ่งเคยเห็นสปีชีส์อื่นที่รวมตัวกัน นอกจากสปีชีส์ของเขานะ ตอนนี้สปีชีส์ทั้งสองได้เข้ามาเจอกันแล้ว T-Rex และปู จะอยู่ร่วมกันได้ในบ่อน้ำแห่งนี้หรือไม่นะ หวังว่าเราจะเป็นมิตรกันนะเป็นเพื่อนบ้านกันที่ดีนะ โอ้ยงูบินแม่งไปละ ตอนนี้ T-Rex ได้เติบโตเป็นระดับ3แล้วเขาเติบโตเป็นระดับสูงสุดของ T-Rex โอ้ ผ่านมาได้ถึงตอนนี้แม่งโคตรดีเลยว่ะ ตอนนี้ damage อยู่ที่700กว่าละ จันสีเลือดนี้จะทำให้เรา อันนี้หรือเปล่า จะทำให้เราคลั่งแล้วก็กินปูแถวนี้หรือเปล่านะมาดูกัน ตอนนี้สัตว์ตัวเล็กๆเริ่มบุกลุกเราแล้วบุกลุกแล้วมันบุกลุกแล้ว มันบุกลุกเราเหรอ โอ้ my god สามหัวมา มันคือการต่อสู้นะจันสีเลือดนี้ทำให้ ทุกตัวคลั่งขึ้น เราต้องปกป้อง คนในครอบครัวเราไว้ T-Rex รวมตัวกันเพื่อปกป้องกันและกัน T-Rex รวมตัวกันเพื่อปกป้องกันและกันนะตอนนี้ เอาแล้วไง เฮ้ยจะมาทำอะไรลูกเด็กเล็กแดง ออกแล้ว แล้วตัวบินเหรอ ตัดแต่ละตัวอย่างคลั่งเลยตอนนี้ กินเลยเนื้อคนกินโชว์เลย กิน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  อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย โอ้ยปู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 
2,000 years later.
ไอ้วะรัก จะเอาเหรอ ตอนนี้ไม่แคร์แล้วนะ พวกนี้อันตรายจริงๆเลย โอ้ยรักไอเวนเอ้ย กินเด็ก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 หน่อยกินเด็กหน่อย กินเด็กขอกินเด็กหน่อยได้ไหมขอกินเด็กหน่อยได้ไหม แล้วเด็กน้อย เด็กน้อย T-Rex กำลังล่าเหยื่อ ล่าเหยื่อหน่อยล่าเหยื่อหน่อย ตัวน้อย เข้ามาใกล้ๆปากหน่อยสิ เฮ้ยโอเค หวังว่าเราจะ200ปีโดยเร็วแล้วนะวันนี้ สาใช้โทเค็นชุบชีวิตนะ2ครั้งเลยนะ แม่งตายอย่างอนาถเลย แบบนี้เราห้ามเชื่อใจใครเด็ดขาดนะ เราต้องรีบเก็บก่อนที่มันจะมาเก็บเราดีกว่า เอาละหวังว่าอยู่ตรงนี้แล้วเราจะมีชีวิตรอดได้แบบสบายๆนะ การใช้ชีวิตที่เรียบง่ายน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราตอนนี้นะ อยู่ไปเป็นวันนะตอนนี้เพราะว่าเราไม่ควรไปสู้กับใครทั้งนั้น ตอนนี้ยังไม่มีใครมาหาเราเพราะว่าเราไม่รับใครเป็นครอบครัวเท่าไหร่เลย รับแต่ T-Rex เท่านั้นนะตอนนี้ คืนนี้ก็เป็นคืนที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะ หวังว่าคืนนี้จะผ่านไปโดยเร็วโดยที่เราจะไม่เป็นไรแล้วก็เราจะเติบโตไปได้ด้วยดีนะ ตอนนี้เราใช้ชีวิตโดยการพึ่งพาอาหารที่เราล่าได้ครั้งเดียวนะคือเนื้อของโซชูริซึ่งมันยังไม่หมดนะ เราก็กินน้ำจากตรงนี้แล้วก็นอนเล่นไปวันๆตรงนี้นะหวังว่า มันจะไม่มีอะไรมาฆ่าเราจริงๆแหละตอนนี้โอ้โหแม่ง ชีวิตกูแม่ง <laughs> ชีวิตบัดซบกว่าตอนเป็นจอมมารเยอะเลยนะตอนนี้เป็นแค่ T-Rex นะเป็นสารคดี T-Rex นะ เป็นสารคดีไดโนเสาร์นะว่าใช้ชีวิตทำอะไรบ้าง ดีเว้ย ก็ฆ่าเพื่อกินเท่านั้นนะไม่ได้ฆ่าเพื่อความสนุกแบบตอนเป็นจอมมาร ครั้งนี้คือการฆ่าเพื่อการกิน และใช้ชีวิตอย่างสบายใจเฉิบนะ ตอนนี้เราก็สามารถเติบโตได้จนมาถึงการเลือก การใช้ชีวิตแล้วนะเลือกการใช้ชีวิตผมจะเลือกเป็นสิ่งนี้แล้วกันนะเป็นอะไรวะเขาเรียก เป็นคนแก่ผู้แข็งแกร่งแล้วกันเพื่อที่จะได้มีพลังโจมตีที่มากขึ้นน้ำหนักที่มากขึ้นเพื่อปกป้องตัวเองให้ได้นะ อาหารเราตอนนี้ก็ใกล้จะหมดลงไปทุกทีนะ คงจะใกล้เวลาได้ออกล่าแล้วก็ออกตามหาอาหารใหม่แล้วล่ะ ชีวิตในบั้นปลายชีวิตของคนแก่นี่มัน ชิลดีจริงๆนะมีลูกหลานนิดนึงนะมีลูกหลานด้วยเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาไหมล่ะจะเข้ามาไหมล่ะ ตอนนี้อาจจะได้อาหารก็คือเจ้านี่นะ เราจะลงน้ำ ด้วยการเอาชีวิตรอด แย่มากๆแย่มากๆแย่มากๆ ขอล้างบัฟล้างบัฟเราต้องล้างบัฟ เราต้องล้างบัฟตอนนี้ โอเคล้างบัฟแล้ว ตอนนี้ชิบหายแล้วจมน้ำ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  เรากัดมันไม่โดนเนี่ยประเด็นเนี่ย โอ้ย คือมันกัดเราโดนนะ โอเคเราตายละ เจ็ดแม่มึงไอ้เหี้ยมึงจะเอาใช่ไหมเออมึงจะเอาใช่ไหม ไอ้เหี้ยมึงบังอาจนักบังอาจกูไม่ใช่ T-Rex ละตอนนี้กูเป็นลิงกังกูไอ้เหี้ยมึงมาดิ ไอ้เหี้ยมึงมาดิมึงมานี่ดิ มึงมานี่ดิมึงมานี่ดิมึงมานี่ดิไอ้เหี้ยมึงมานี่มึงมานี่ไอ้เวรตายห่าไอ้เหี้ยตายห่าตายห่าหมดเลย <laughs> คลิปนี้กูจบแบบนี้แหละไอ้เหี้ยกูแก้แค้นได้แล้วแค่นี้กูพอใจแล้วไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยแม่งฆ่า T-Rex กูแม่ง T-Rex แม่งตัวแม่งเล่นอย่างยากเลยไอ้เหี้ยถ้าไม่มีพวกมึงอ่ะมันไม่ยากหรอกเว้ยแต่มีพวกมึงเนี่ยกูก็เลยยากเนี่ยไอ้เวรเอ้ยฆ่ากูขนาดนี้ก็กดไลค์กด sub กันด้วยนะฆ่ากูขนาดนี้นะท่านผู้ชม <laughs> ไปละไอ้เหี้ยคลิปนี้จบแค่นี้แหละเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่แล้วกันนะ T-Rex แม่งอย่างน่าเศร้าเลยกูสูญพันธุ์จริงๆแล้วตอนนี้ไอ้เหี้ยสูญพันธุ์แล้วเนี่ยสูญพันธุ์เลยเนี่ย